เจมี่คาราเกอร์อัดอโมริมครับไม่ดีพอจะคุมทีมพรีเมียร์ลีกนะครับโอ้โหโดนอีกแล้วฮะ จากนั้นก่อนเจมี่คาราเกอร์ครับกูรูคนดังก็ออกปากอัดรูเบนอโมริมเนาะกุนซือแมนยูครับไม่ดีพอที่จะคุมแมนยูหรือแม้แต่จะคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยซ้ำนะครับ แมนยูผลงานน่าผิดหวังอีกครั้งครับหลังทำได้แค่เสมอกับลีดส์ยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง เมื่อคืน ทำให้พวกเขาไม่ชนะในลีกถึงแปดจากสิบเอ็ดเกมหลังสุดนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของอโมริมครับเคยเปรยถึงความตึงเครียดโดยบ่นเกี่ยวกับบทบาทในฐานะหัวหน้าโค้ชมากกว่าผู้จัดการทีมนะครับ เจมี่คาราเกอร์ก็ได้โอกาสครับมองว่าอโมริมเนี่ยโชคดีที่ได้งานนี้โดยกล่าวกับทาง Sky Sports บอกว่า ผมไม่คิดว่าเขามีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามกับคนที่แต่งตั้งเขาเลยเขาไม่ดีพอเขาไม่เก่งพอที่จะเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขายังแทบไม่มีความสามารถพอที่จะเป็นผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำ กับการบ่นของอโมริมมีสองอย่างคืออาจจะเป็นเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่เขาไม่ได้รับการสนับสนุนหรือผู้บริหารระดับสูงเนี่ยกำลังตั้งคำถามเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นเป็นมานะครับ อืม ก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นไปมาเนี่ย หลังสี่หลังสามเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เริ่มเป็นข้อกังขานะครับแล้วก็ ตอนนี้ครับสถานการณ์อะไรต่างๆกลายเป็นว่าโอ้โหควรจะเก็บจะชนะได้แต่ทำไม่ได้สำหรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอโมริมเองก็ถือว่านั่นแหละก็ถือว่าอืมก็โดนวิจารณ์ไปตามๆกันครับเสียดายแมนยูน่าได้สามแต้มจากรังยุงทองเมื่อคืนนะครับอโมริมก็กล่าวหลังเกมครับว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยากที่คุณจะเจอเกมไหนที่ทำให้คุณรู้สึกพอใจกับผลเสมอได้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นลีกที่มหัศจรรย์ ภาพรวมถ้าคุณดูที่รูปเกมเราเป็นฝ่ายคุมเกมได้มากกว่าเราสร้างโอกาสได้มากกว่าและคุมสถานการณ์ได้ดีกว่าดังนั้นเนี่ยพอเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะรู้สึกได้ถึงความอึดอัดอัดอั้นที่เราอาจจะมีโอกาสเป็นผู้ชนะแต่มันจะเป็นเกมที่หนักในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก แผนการเล่นวันนี้คือการทำความเข้าใจว่าเราทำผิดพลาดตรงไหนในเกมกับวูฟซึ่งเราเนี่ยปรับปรุงขึ้นมานะ เพราะเพราะเราอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเราพัฒนาขึ้นจากเกมที่แล้วมากมันแปลกนะเพราะพวกเขาเนี่ยเริ่มครึ่งหลังได้ดีกว่านิดหน่อยในตอนที่เราเป็นฝ่ายคุมเกมเราจำเป็นต้องมีสมาธิในทุกรายละเอียด เรารู้ดีว่าอย่างเกมกับเวสต์แฮมเราคุมเกมอยู่แท้ๆแต่พอหลุดไปนิดเดียวก็เสียประตูทันทีเราจำเป็นต้องตื่นตัวและเชื่อมต่อกันตลอดเวลา เราจัดการควบคุมอารมณ์ตามตีเสมอได้และเราก็มีโอกาสทองหลังจากนั้นด้วยผมคิดว่าเราสมควรได้รับผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้อีกสักนิดแต่ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือการเปิดใจของอโมริมนะครับ เดี๋ยวก็มาวันนี้นะครับโอ้โหทางด้านของโรซิเนียนะครับถึงลอนดอนละเตรียม คุมสิงห์บลูเชลซีนะครับและอาจจะแต่งตั้งวันนี้เลยก็ได้นะครับเลียมโรซิเนียครับบินไปยังลอนดอนครับเพื่อดำเนินการขั้นสุดท้ายสำหรับการแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชของสิงห์บลูเชลซี บี บี ซี ครับรายงานเมื่อคืนครับบอกว่าโรซิเนียเนี่ยอืมก็ถือว่า ก็กลายแล้วที่จะเป็นตัวแทนของมาเรสกาซึ่งมาเรสกาอำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปแล้วนะครับ การเจรจาเพื่อแต่งตั้งโรซิเนียอยู่ในขั้นตอนที่ค่อนข้างคืบหน้า และผู้จัดการทีมวัย สี่สิบเอ็ด ปีรายนี้อยู่ที่เมืองหลวงของอังกฤษละ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆให้เสร็จสิ้นก่อนได้รับการแต่งตั้งเป็นกุนซือคนใหม่แทนที่มาเรสกาครับบลูโคครับบริษัทลงทุนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อซื้อเชลซีในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยได้เริ่มต้นกระบวนการค้นหาผู้สมัครเพื่อมาแทนที่ของโรซิเนียที่สโมสรพันธมิตรอย่างสตาร์บุกแล้วนะครับ ทางด้านของคาร์ลัมแม็กฟาร์เลนผู้จัดการทีมรักษาการของเชลซีกล่าวว่า มีโอกาสที่ผู้จัดการทีมคนใหม่จะเข้ามารับตำแหน่งในวันจันทร์นะครับ ก็ต้องบอกเลยครับเมื่อคืนก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกนะ อย่างน้อยก็ตามตีเสมอแมนซิตี้ได้ในช่วงทดเจ็บนะครับ หลังจบเกมแม็กฟาร์เลนก็กล่าวบอกว่าตอนนี้ผมรับงานครั้งแรกผมได้รับการแจ้งว่าผมจะได้คุมเจอกับแมนซิตี้ดังนั้นเนี่ยมันคือเวลาสามวันกับทีมมีโอกาสที่ผู้จัดการทีมคนใหม่จะเข้ามาในวันจันทร์นั่นคือสิ่งที่ผมได้รับแจ้งในตอนแรกนะครับ โรซิเนียครับทำหน้าที่คุมสตาร์บุกในเกมเสมอกับนีส หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันเสาร์และถูกถ่ายภาพที่สนามบินสตาร์บุกเนาะโดยเลกิฟครับสื่อฝรั่งเศสเนี่ยก็เปิดเผยนะครับเมื่อวันอาทิตย์โดยนั่งอยู่ข้างๆเดวิดเวียผอ.กีฬาของสโมสรนะครับ ต้องบอกว่าการแต่งตั้งครั้งนี้มีความซับซ้อนเนื่องจากสตาร์บุกเนี่ยซึ่งมีเจ้าของชาวอเมริกันคนเดียวกับเชลซีจะเป็นต้องหาผู้มาแทนที่และการเจรจายังคงดำเนินอยู่กับผู้สมัครหลายคนนะครับ มีรายงานบอกว่าแกรี่โอเนลนะอดีตผู้จัดการทีมของวูฟเนี่ยได้เจรจากับสตาร์บุกเกี่ยวกับการรับตำแหน่งนี้ด้วยนะครับ โอ้ก็รอติดตามนะแต่คนนี้ครับโรซิเนียจะมาเชลซีอาจจะแต่งตั้งในวันนี้เลยก็ได้วันจันทร์